ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
สงครามความอร่อยมาแล้วจ้า และสมรภูมิเด็ดของเราวันนี้ก็สร้างความอร่อยกันที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และสถานที่ที่เรามาตามหาบรรดานักรบด้านอาหารก็คือ ตลาดสดเทศบาลเมืองปากช่อง และผู้ที่จะตามหานักรบสงครามความอร่อยของเราในสัปดาห์นี้ได้แก่ นักร้องสาวเสียงหวานหลิวอาจารียาค่ะ
สวัสดีค่ะหลิวอาจารียานะคะ ค่ะ สงครามความอร่อยกลับมาสร้างความอร่อยให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ และแน่นอนว่าอาหารอร่อยนะคะ จะต้องมีวัตถุดิบที่ดี ฝีมือคนปรุงก็ต้องดีด้วยนะคะ และตลาดสดเทศบาลเมืองปากช่องแห่งนี้นะคะ ก็มีทั้งวัตถุดิบที่ดี และพ่อครัวแม่ครัวที่มากฝีมือแฝงตัวอยู่ค่ะ เราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันจากทีมพริกแกงได้แก่พี่รักและพี่ดาวที่ควงคู่กันมาประชันฝีมือกับทีมเครื่องเทศ ที่ครั้งที่แล้วก็กำชัยชนะไปได้ มาต่อกันที่น้องกวางและน้องออยค่ะ ผู้เข้าแข่งขันจากทีมเครื่องเทศ ที่พร้อมจะมาแก้แค้นด้วยความอร่อยสองสาวจะคว้าชัยได้หรือเปล่าต้องคอยติดตามชมนะคะ ก็ถึงเวลาของการตามหาวัตถุดิบกันแล้วค่ะคุณผู้ชม โดยทีมเครื่องเทศถึงแม้ว่าจะอ่อนด้อยด้วยวัยวุฒิแต่ว่าความเชี่ยวชาญเรื่องอาหารนั้นไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน และทั้งสองคนจะซื้ออะไรกันบ้างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
เมนูทำเมนูอะไรครับผม
อ๋อทำเมนูข้าวโพดทอดค่ะ
อ๋อใช้ใช้ไข่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช้เบอร์ไหนครับผม
ใช้เบอร์นี้ค่ะ
ใช้กี่ฟองครับ
สามค่ะ
มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบ
เดี๋ยวเราไปซื้อแป้งกับข้าวโพดกันค่ะ
ใครมันก็เรื่องของใครตอบออกไปไม่จบอยากดังต้องเด้งต้องมาพร้อม
มาที่ฝั่งทีมพริกแกงนะคะ เร่งฝีเท้าฝีมือกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ทั้งสองสาวรุ่นใหญ่จะเลือกเหล่าสรรพวุธวัตถุดิบต่างๆ เพื่อมาสร้างความอร่อย เป็นเมนูอะไรนั้นตามไปชมกันค่ะ
ซื้ออะไรครับผม
ซื้อผักค่ะ
ผักใช้เมนูนี้ทำอะไรครับ
ทำน้ำยาหมูค่ะ
ครับ ใช้อะไรบ้างครับ
ใช้ มะเขือเออ พริกแกง แล้วก็หัวละพากระชาย
สงครามความอร่อย
เดี๋ยวไปซื้ออะไรต่อครับผม
ซื้อเนื้อหมูค่ะ
ซื้อแป้งทอดกรอบหน่อยค่ะ
ได้ของครบยังครับ
ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูกันค่ะ
เอาหมูบดค่ะโลนึง
ครับ อันนี้ใช้หมูส่วนไหนครับผม
หมูบดค่ะ
หมูบด
ค่ะ
Delish War.
ได้ของครบแล้วเราไปทำเมนูกันค่ะ
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมี
อ้าว เมื่อมีการแข่งขันนะคะ ก็ต้องมีคณะกรรมการค่ะ เราไปทำความรู้จักกับคณะกรรมการกันเลยดีกว่าค่ะ
เรื่องของใครต้องออกไป
และการแข่งขันในวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากกรรมการทั้งสามท่านร่วมการตัดสินในครั้งนี้ด้วยค่ะ
แน่ริวเห็นทั้งสองทีมนะคะ ตั้งใจจ่ายตลาดกันมากเลยนะคะ และช่วงหน้านะคะ เราจะมาประกาศสงครามกันแล้วนะคะ ทุกคนอยากเห็นเขาแข่งขันกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่
แบบนี้เมนูอะไรคะที่กำลังทำอยู่
หมูค่ะ
น้ำยาหมูอุ้ยริวเคยได้ยินแต่น้ำยาไก่ น้ำยาปลา น้ำยาปู อันนี้น้ำยาหมู
สงครามความอร่อย Delish War
ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ไอ้มาเงาแต่อย่ามาเงาแต่ แม่ยังงามงามมาอยู่ใกล้ๆอายยังบ่สนใจ เออให้อายให้ยาจะได้แล้วอายจะมองมา อ่า อันนี้คือเพลงใหม่ของเรียวเองนะคะจื่อเพลงว่า เออเฮ้ยอายนะเจ้าฝากไว้ตัวเนอร์พอตา YouTube ได้เลยนะเจ้าพิมพ์ว่า เออเฮ้ยอายนะเจ้า แต่ตอนนี้พักเรื่องเพลงไปก่อนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สงครามความอร่อยนะคะ เรากำลังจะมาประกาศศึกสงครามกันที่นี่นะคะ พร้อมหรือยังคะทั้งสองทีม
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปประกาศศึกกันเลย
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำ
และเมนูของทีมพริกแกงก็ส่งเป็นเมนูน้ำยาหมูแสนอร่อยอร่อยมาต่อสู้ในครั้งนี้ ส่วนทีมเครื่องเทศก็ใช้ของดีของปากช่องอย่างข้าวโพดมาทำเมนูข้าวโพดทอด สุดอร่อยมาสู้กันสุดฤทธิ์เล ย
แม่จ๋าครั้งที่แล้วแม่ชนะไปแล้ว ครั้งนี้คาดว่าจะชนะอีกไหมคะ
ชนะค่ะ
โอ้โห แบบนี้เมนูอะไรคะที่กำลังทำอยู่
น้ำยาหมูค่ะ
น้ำยาหมูอุ้ยหลิวเคยได้ยินแต่น้ำยาไก่ น้ำยาปลา น้ำยาปู อันนี้น้ำยาหมู
ค่ะ
เว้ย มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ใส่กะทิมันๆค่ะ
อ๋อ ใส่ให้มันมันไปเลยใช่ไหมคะ
จ้า
ทำไมไม่มันอ่ะแม่ แม่ต้องมันดิอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ชนะนะคะ ค่ะ อันนี้เขาถือว่าเรียกว่าเป็นศึกสายเลือดนะคะ เพราะว่าน้องกวางครั้งที่แล้วนะคะ แพ้คุณแม่ไปนะคะหนึ่งต่อศูนย์ <laughs> รอบนี้เอาอะไรมางัดคะ
ข้าวโพดทอดค่ะ
ข้าวโพดทอด ว้าว ความพิเศษของมันคืออะไรคะ
น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มจากอะไรอ่ะ ทำเองหรืออะไรคะ
ผัดท้ายค่ะ
อ๋อโอเค เยี่ยมเลย รอชิมนะจ๊ะ สู้ๆค่ะ
ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดดื่นจนครบ รสชาติรส
ตอนนี้นะคะหลิวอยู่กับคณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะหลิวอยากจะถามความเห็นเกี่ยวกับทั้งสองเมนูนะคะ เมนูแรกก็คือน้ำยาหมูนะคะ เมนูที่สองคือข้าวโพดทอดนะคะ ถามความเห็นคนแรกก่อนเลยท่านแรกค่ะ รู้สึกยังไงคะ
เอาจริงรู้สึกว่าไม่ควรมาแข่งกันควรกินด้วยกันไปเลยน้ำยาหมูกับข้าวโพดทอดนะฮะ
เออใช่ไหมคะ
มันเข้ากันนะใช่
อืม
อันนึงเป็นแบบว่าน้ำแกงอีกอันหนึงก็เป็นของทอดครับราดคลุกข้าวเนี่ยอร่อยแน่นอน
อืม อร่อยใช่ไหมคะอืมขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณต่อไป
ค่ะ ก็ขนมจีนนะคะ ขึ้นชื่อของที่โคราชอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นน้ำยาหมูคิดว่าโอเค แล้วสำหรับข้าวโพดก็ของดังปากช่องค่ะ
ค่ะ
คิดว่าเอามารวมกันเลยค่ะ
ก็น่าจะสูสีกัน
ทานด้วยกันได้
อ๋อทานด้วยกันได้
รสชาติดีเลยค่ะ ค่ะ ของดังของโคราชทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ว้าว ขอบคุณมากค่ะ
ในส่วนของเอ่อข้าวโพดทอดเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็คือว่ามีสีเหลืองหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นขนมจีนน้ำยาหมูนะคะ ก็คือเป็นของว่างด้วยเหมือนกันทานคู่กันได้เลยส่วนนี้คือว่าความหอมเนี่ยมาก่อนเลยคิดว่าขนมจีนน้ำยาหมูน่าจะโอเคค่ะ
น่าจะนำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ต้องคอยดูนะคะว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะค่ะ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบ ฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำ
และเมนูของทั้งทีมพริกแกงแล้วก็ทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองเมนูโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลย ใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการทั้งสามท่านของเราแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ทั้งสองเมนูก็อยู่ตรงหน้าคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญชิมค่ะ
ความอร่อยของคุณขนาดไหนเรามาไฟกันได้สงครามนี้ไม่จบ
และผลการตัดสินของสงครามความอร่อยครั้งนี้ จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญคณะกรรมการเลือกค่ะ
Delish War.
ผู้ชนะได้แก่ทีมเครื่องเทศค่ะ
และผู้ชนะได้แก่สองสาวจากทีมเครื่องเทศ โอ้โห คว้าชัยชนะไปครองได้อย่างสำเร็จจริงๆ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เมนูหนึ่งนะคะก็เป็นข้าวโพดทอดนะคะ เป็นของดีปากช่องค่ะ รับรองค่ะข้าวโพดปากช่องอร่อยที่สุดนะคะ แล้วก็กลับมาเข้ากับเครื่องแกงนะคะ แล้วทอดกรอบกำลังดี อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบอกค่ะ
พี่ให้คะแนนเต็มของข้าวโพดทอดเลย เนื่องจากด้วยข้าวโพดของปากช่องเนี่ยมีความอร่อยแล้วก็หอมอยู่แล้วด้วย บวกกับแป้งแล้วก็เครื่องแกงที่ใส่แล้วก็น้ำจิ้มที่รสชาติอร่อยนะคะ ก็คือทำให้ข้าวโพดทอดตัวเนี้ยคืออร่อยหอมมัน แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ
ทางรายการของเรานะคะต้องขอขอบคุณนะคะ เทศบาลเมืองปากช่อง ชาวชุมชนตลาดเทศบาลเมืองปากช่อง โรงแรมพลาวเขาใหญ่ โรงแรมพานาธาราเขาใหญ่ โรงแรมวอเตอร์มิลค่ะ น่าเสียดายกันจริงๆเลยนะคะ ครั้งนี้สงครามความอร่อยหมดเวลาลงแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะไปประกาศสงครามกันที่ไหนนะคะ รอติดตามกันในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้หลิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War.